สวัสดีค่ะ นิกกี้นะคะ ตอนนี้นิกกี้อยู่ที่บูธ bcc ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ bcc นะคะ ก็มีสินค้ามานำเสนอนะคะ สินค้านั้นคือสินค้าอะไรคะ
ครับวันนี้นะครับในส่วนของบางกอกเคเบิลนะฮะเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะที่เราเรียกว่า powerstrip นะฮะซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวนะฮะเราได้มีการออกแบบนะครับ ให้มีเบ้ารับที่สามารถเสียบได้ทั้งแบบหัวกลมและแบนนะฮะมีอุปกรณ์ป้องกันการไฟกระชากหรือไฟเกินนะฮะแล้วก็มีที่สำคัญนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะเราได้ออกแบบมาเพื่อรองรับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนนะฮะก็คือ iPhone
ค่ะ
iPad แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่สามารถมี
ค่ะ
ยู เอส บี พอร์ตเสียบได้
ค่ะ
แล้ววันนี้ภายในงานของเรานะคะ bsp หรือว่าบางกอกโซลาร์พาวเวอร์เนี่ยได้นำอะไรมาจัดแสดงบ้างคะ
ในส่วนของบางกอกโซลาร์พาวเวอร์เนี่ยก็จะเน้นไปที่โครงการที่กำลังเอ่อเป็นที่นิยมของของคนในวงการโซลาร์เซลล์ก็คืองาน Solar Rooftop ก็จะ เป็น product ตัวตัวนี้เลยนะฮะก็คือแผง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ที่เรามาทำเป็นแพ็กเกจ นะครับโดยแพ็กเกจเนี่ยก็จะรวมทั้งระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งการออกแบบ นะครับซึ่งแพ็กเกจราคาแพ็กเกจก็จะมีตามตามโบรชัวร์ที่เราโชว์ไว้ในข้างหน้างานนี้นะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ bcc นะคะครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ต้องบอกนะคะ ห้าสิบ ปีที่ครบรอบนี้นะคะ ไม่ใช่ ห้าสิบ ปีธรรมดานะคะ ครบรอบนี้จะหมายถึงความชำนาญนะคะ แล้วก็ความเป็นที่ยอมรับของสินค้าเราที่อยู่ได้ยาวนานมากนะคะ เอาเป็นว่านะคะนิกกี้นะคะก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชม bcc มาก และขอให้ทุกคนนะคะ ลองสัมผัส bcc ดูแล้วจะรู้ว่าของเขาดีจริงๆค่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy ห้าสิบ ปีนี้นะคะก็เอ่อเป็นวันครบรอบแล้วเนาะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านแล้วกันค่ะ
ค่ะสำหรับถิงนะคะ ขอให้ BCC นะคะ อยู่คู่กับคนไทย เพราะว่าเป็นบริษัทคนไทยนะคะ แล้วก็ขายดิบขายดีนะคะ
ค่ะ BCC ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ ก็ขอให้มียอดนะคะในการขายสินค้าที่มีคุณภาพแบบนี้ พุ่งกระฉูดขึ้นทุกปีเลย แล้วก็ขอให้ผลิตนะคะสายไฟฟ้าแบบนี้ที่มีคุณภาพดีๆ แบบนี้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับการครบรอบ ห้าสิบ ปีของ BCC ค่ะ ขอให้แบรนด์นี้นะคะ นอกจากจะดังในเมืองไทยแล้วนะคะ ให้ดังแล้วก็เป็นแบรนด์ผู้นำระดับโลกเลยนะคะ รวมไปถึงขอให้มียอดขายเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะได้ให้เราทั้งสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์นานๆค่ะ
สัญญานะ
No cable no power.
ใช้สินค้าให้ปลอดภัย ใช้สายไฟของบางกอกเคเบิลนะคะ